อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้
เป็นโลกที่เฮาฝันใฝ่
จะงามเท่าใด เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
สวัสดีครับ นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จากโครงการธนาคารขยะ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ขอเชิญชวนพี่น้องข้าราชการตำรวจ และครอบครัวร่วมโครงการธนาคารขยะ มาสมัครเป็นสมาชิกโครงการธนาคารขยะกับเรานะครับ จุดประสงค์ของโครงการนี้ก็เพื่อลดปริมาณขยะในบ้านเรือนให้น้อยลง สร้างมูลค่าจากขยะ รณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง สามารถนำไปรีไซเคิลเพื่อสร้างรายได้ เรารับซื้อขยะให้ราคาสูง โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 รับซื้อขยะจากสมาชิกเป็นประจำทุกสัปดาห์ ณ จุดรับซื้อของโครงการ สนใจสมัครเข้าโครงการธนาคารขยะ ติดต่อได้ที่งานจิตอาสา หรือหากมีข้าราชการตำรวจท่านใดสนใจ จะเป็นตัวแทนในการรับซื้อขยะของโครงการ แจ้งความจำนงได้ที่งานจิตอาสา กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ขอขอบคุณครับ
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้